สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาดูนาอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นที่นาของเราเองนะคะ อันนี้น้ำท่วมนะคะ ขนาดอยู่ เป็นที่นาที่อยู่ ใกล้ป่านะคะ น้ำก็ยังเยอะนะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่นาของ คนอื่นนะคะ แต่ว่า เขาหว่านทันแล้วก็ ข้าวสวยเลยนะคะ ส่วนของเรา เนี่ยค่ะ น้ำเต็มเลย ถ้าปีที่แล้วประมาณนี้ก็ต้นข้าวก็จะสูงแล้วนะคะ น้ำก็จะมาพอดี อันนี้หว่านแซมรอบสองตรงที่แหว่งๆนะคะ วันนี้เราก็ มาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าตามคันนา คันนาจะได้ไม่รกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ คันนาจะค่อนข้างรกนิดนึง ดูข้าวเขา สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย แต่แปลกมากเลย เพราะว่า นาฝั่ง ของเรานะคะมีน้ำ แต่เป็นที่ที่สูงกว่านะคะ แต่ว่า อีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีน้ำนะคะ แต่ข้าวสวยมาก นี่ค่ะ เขียวชอุ่ม อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่า สวย นาของเราก็จะแหว่งๆประมาณนี้ อันนี้ หว่านแซมรอบที่สองนะคะ ตรงที่ มองแล้วเห็นน้ำเยอะๆ คือนาสามที่ มีปัญหาหมดเลยนะคะปีนี้ นะคะ และน้ำเยอะมาก ตรงนี้น้ำก็เยอะนะคะ แต่ข้าวก็มีส่วนที่ พ้นน้ำบ้างนะคะ ถ้า2-3 วันฝนไม่ตกเนี่ยก็คือน่าจะ ต้นข้าวน่าจะ รอด ค่ะ ดูนาของเขา แทบไม่มีหญ้านะคะ สวยมาก พอมาดูนาของเรา นาของเรา หญ้าก็เยอะนะคะ แล้วก็มีน้ำ เหมือนเป็นการไถที่ แบบว่าไม่ เขาเรียกอะไรอะ เนี่ยค่ะ มันจะมีส่วนที่เป็นเนิน แล้วก็ส่วนที่เป็นที่ลุ่ม ตรงกลางนี่ก็คือเป็นเหมือนคลองเลย นะคะ เราก็ต้องหาทุนนะคะ มา เกลี่ยดินให้มันเสมอนะคะ ถึงจะ โอเค เนี่ยค่ะ อย่างนี้ชัดเลย ตรงนี้เป็นเนิน ส่วนตรงกลาง เป็นคลองเลย ที่ไม่เสมอนะคะ ที่นาของเขาสวย นะคะ ปีนี้เขาดูแลนาได้ดีมาก ทั้งคันนาก็สวยเป็นระเบียบ นะคะ ส่วนฝั่งทางเราก็จะมีต้นหญ้า นะคะ เราก็เลยต้องมาตัด อันนี้ คันนาเราก็ไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้องหาทุนนะคะ อย่างเงี้ย หาทุนแล้วก็ให้เขาเกลี่ยดินช่วงที่ ทำนาเสร็จ ทำนาเสร็จ เก็บเกี่ยวเสร็จปีนี้ ก็ต้องหาทุนแล้วก็เกลี่ยดินให้มัน เสมอให้มันเรียบเท่ากัน น้ำจะได้ไม่ขังเป็นหย่อมๆแบบนี้นะคะ พอมาดูนาของเขา เนี่ยคนละเกรดเลยนะคะ เขาหว่านรอบเดียวหว่านถูกจังหวะพอดี ข้าวก็ พ้นน้ำแต่ว่าเขาไม่มีน้ำ เนี่ยแปลกมากเลย นี่ นาเราสูงกว่า แต่มีน้ำ นาของเขาต่ำกว่าแต่ไม่มีน้ำ แต่ดินชุ่มชื่น นี่ค่ะ ตรงนี้6ไร่กว่านะคะ ซื้อมาได้3ปี แต่ยังไม่ได้ทุนนะคะ อันนี้ 3ปียังไม่มีปีไหนที่ ทำแล้วไม่ขาดทุน ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ พามาชมที่นาอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นนาหวาน ซึ่งสภาพก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ต้องสู้ต่อไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องใช้คำว่าสภาพเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบ เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ พาท่านผู้ชมไปชม ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ